เอาครับ วันนี้น้องจัสตินนะครับ จัสตินลูกหมูอ้วน <laughs> จัสตินว่าอยากขอลองเชิงกับราชาฟรีไฟสักหน่อยครับ
เอ็งอยู่ไหนจัสตินเอ็งบอกมาดิจะเล่นตรงไหน
อยากลองเชิงกับน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ ว่าตึงจริงหรือเปล่าครับ ว่าเป็นราชาฟรีไฟจะตึงจริงหรือเปล่าครับ เอาออกมาเลยครับ น้องมังกรบอกว่า อยากกินหมูตอนเฮ้ยไม่ใช่หมูตอน อยากกินหมูกระทะ <laughs> จะตินครับ วิ่งอ้วนๆอ้วนครับ วิ่งมาหาน้องมังกร น้องมังกรครับเตรียมยิงแล้วครับ ขึ้นกล้อง ขึ้นลำกล้อง เล็ง ยิง สอย แล้วก็ร่วงเหมือนมะม่วงตกจากต้นมะพร้าว
โทคินากิโพคิโก
ของจริงของจริงของจริง
เดี๋ยวน้องมัง
น้องมังกรทองบุรีรัมย์
กร
ราชาฟรีไฟ
จะคันข้างหน้าเด้อมังกรออกมาเลยเด้อ
มีคนบอกว่าอ้าวพ่อแล้วกินมะม่วงแล้วร่วงจากต้นมะพร้าวได้ยังไง
มาดิ
ก็เอามะพร้าวก็เอามะม่วงอ่ะ ปีนไปกินบนต้นมะพร้าว เผลอทำตกร่วงมาจากต้นมะพร้าว <laughs> ออกมาเลยครับไม่ต้องแอบครับเล่นกับราชาต้องออกมาเลยครับ อันนี้ถ่ายม้วนเดียวจบเลยครับ พ่อจะถ่ายครั้งเดียวจบเลยครับ
ขอร้องเลยไอพีเจก็มา
ให้รู้จักว่าของจริงเป็นยังไง
อะไรนะไอ้จัสตินอะไรนะอะไรนะ
อยากลองเชิงกับน้องมังกร มีการแอบไปนะยิงนู้นอีก เล่นกับราชานี่ โอ้โห <laughs> ตัวราชาซัดหัวแตกครับ ราชาซัดหัวแตกครับ <laughs> ของจริงครับ <laughs> ของจริงครับราชาครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับราชาฟรีไฟครับ
นะครับ
โอ้ ของจริงราชาของจริง
ของจริงของจริง
โอ้ โอ้หมุนกล้องตามถ่ายครับ โอ้เป็นไงครับราชาครับ
ไม่รู้มัน
<laughs>
ไม่ จะเล่นจะเล่นเกม จะเล่นเกม Roblox นะทุกคนมาดูเกม
ของจริงของจริงของจริง
ของจริง ผมไปดูเกม Roblox แป๊บ